เฮ้ ช่วงนี้เห็นเพื่อนหลายคนพูดถึงกองทุนรวมกันเยอะมากเลย นายลงทุนกองทุนรวมบ้างหรือเปล่า
ลงทุนสิ เราเริ่มมาได้สักพักแล้ว จริง ๆ กองทุนรวมเป็นทางเลือกที่ดีนะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มลงทุน แต่ไม่อยากจัดการเองหมดทุกอย่าง
อ๋อ แล้วกองทุนรวมมันต่างจากหุ้นยังไงอะ
ถ้าซื้อหุ้น นายต้องเลือกเองว่าซื้อหุ้นตัวไหน เท่าไหร่ ซื้อขายเมื่อไหร่ แต่กองทุนรวมจะมีผู้จัดการกองทุนดูแลพอร์ตให้เรา เราแค่เลือกกองทุนที่เหมาะกับเป้าหมายกับความเสี่ยงของเรา
ฟังดูดีนะ แล้วกองทุนรวมมีแบบเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย จริง ๆ มีกองทุนหลายประเภทนะ อย่างกองทุนตราสารหนี้ความเสี่ยงต่ำหน่อย ผลตอบแทนก็นิ่ง ๆ หรือกองทุนหุ้น ความเสี่ยงสูงขึ้น แต่ผลตอบแทนก็อาจจะสูงตาม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเหมาะกับกองทุนแบบไหน
ก็ต้องเริ่มจากดูตัวเองก่อน ว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน มีเงินสำรองหรือยัง เป้าหมายการลงทุนคืออะไร เช่น ถ้าอยากเก็บเงินไว้ใช้ใน 1-2 ปี ก็ไม่ควรไปลงกองทุนหุ้นเยอะ
อืฟังแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนอะ
ใช่ ไม่ยากถ้าเราศึกษา จริง ๆ สมัยเนี้ยกองทุนรวมเริ่มง่ายมากนะ หลายธนาคารหรือแอปลงทุนก็มีข้อมูลเปรียบเทียบให้ครบ
แล้วค่าธรรมเนียมล่ะ มีเยอะไหม
อันนี้ก็ต้องดูดีๆ เพราะกองทุนแต่ละกองจะมีค่าธรรมเนียมต่างกัน ทั้งค่าบริหารจัดการ ค่าขาย ค่าซื้อคืน บางกองถูก บางกองก็แพง ถ้าค่าธรรมเนียมสูงเกิน ผลตอบแทนก็ลดลงได้
โอ้ แบบนี้ต้องอ่านเงื่อนไขดีๆ ก่อนลงสินะ
ถูกต้องเลย อีกเรื่องที่สำคัญคือ อย่าไปคาดหวังว่ากองทุนรวมจะไม่มีวันขาดทุน เพราะมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แค่เสี่ยงน้อยกว่าลงเองตรง
อืม ก็จริง อย่างน้อยก็มีมืออาชีพดูแลให้
ๆ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือ ควรลงทุนแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่ซื้อทีเดียวแล้วเลิก ต้องทยอยลงทุน เฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อย
โอเคเลย นั้นเราขอไปศึกษากองทุนรวมเพิ่มหน่อยดีกว่า มีอะไรแนะนำไหม
ๆ เริ่มง่ายสุดก็หาบทความในเว็บไซต์ธนาคาร หรือเว็บลงทุนชื่อดัง แล้วลองดูพวกกองทุนมาตลาดเงินก่อน ความเสี่ยงต่ำเหมาะกับมือใหม่
ดีมาก ขอบใจมากนะสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีเลย อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน
ได้เลยจะจำขึ้นใจ